เดี๋ยวมีอะไรปะหรือว่าเข้าคำถาม
อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเข้าคำถามไปแล้วกันนะครับสำหรับใครมีคำถามสำหรับ Huawei Mate 9 ใครที่รออยากซื้อสนใจเอ๊ะตัวไหนที่แบบว่ายังไม่พูดถึงหรือว่ามีข้อซักถามข้อสงสัยอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมในส่วนไหนก็ เม้นกันเข้ามาได้ ส่งเข้ามาทาง Messenger เดี๋ยวหาเครื่องเปิดก่อน <laughs> แป๊บนึงนะ เอาวางไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยตะกี้เคลียร์โต๊ะกันเพราะว่ารกมากนะครับอ่ะ พี่พัดหล่อจังมีแฟนหรือยังโอ้ยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่เหรออันนี้มีหน้าม้าเหรอ
ไม่ใช่ เออ
อ่ะอยากทราบกล้องเทียบกับ Note 7 เดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอเทียบ S7 เปล่าหรือยังไงนะครับ
เขาเขียนว่าโน้ต7จริง
Note 7 จริงดิ โอ้โห
ๆไม่แต่โน้ต7กับ S7 มันค่อนข้างใกล้กัน
อ่ะ Note 7 S7 ใกล้กันคือผม เอาจริงๆนะถ่ายทั่วไปแสงปกติไม่หนีกันเลยใช่เอาจริง ผมว่า Mate 9 ยังมีเรื่องของ contrast ในเงามืดเนี่ย ดีกว่าเก็บรายละเอียดในส่วนของที่เป็นถ้าเกิดว่าเป็นแบบมีแสงบ้างมีความมืดบางส่วนอะไรเงี้ย รายละเอียดในส่วนที่เป็นเงามืดอ่ะเหมือนกับ Mate 9 จะเก็บได้ดีกว่านะครับแต่ว่า จุดที่ Mate 9 จะแพ้ของตัวS7 อยู่หน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของ เวลา auto โหมดกลางคืนนะครับที่แบบว่ายกขึ้นมาถ่ายแบบแชะเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย ตัวนั้น Samsung S7 Note 7 ทำได้ดีกว่าครับแต่ว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปคือถ้าเกิดโหมด auto ของ Mate 9 เนี่ยเวลายกขึ้นมาถ่ายตอนกลางคืนที่แบบว่าแสงน้อยๆหน่อยเนี่ยบางทีมันดึงความสว่างเข้ามามากไปหน่อยแล้วก็ ยังเกลี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Night Mode แบบเปิดชัตเตอร์ยาวๆเนี่ยเนียนกว่าเยอะ นั่นก็เป็นข้อเสียข้อที่ผมว่า ไอตัว Huawei น่าจะแก้ตรงนี้อีกหน่อยนึงจะสมบูรณ์มากขึ้นสำหรับกล้องของ Mate 9 นะครับ กล้องคมโอ้ยกล้องคมครับช่วย test กล้องหน้าชัดหลังเบลอเวอร์ชัน2ตะกี้มีให้ดูแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมมี bokeh มีอะไรอย่างนี้นะ เจ๋งเจ๋งกล้องหน้าเฮ้ยดีครับถือว่าเก็บ รายละเอียดได้ดีแล้วก็ชัดกว่าหลายๆรุ่นเลยผมว่าเรื่องของการเกลี่ยหน้าเนี่ยใกล้เคียงพวก Oppo Vivo แล้ว ภาพวิดีโอกันสั่นเดี๋ยวขอยกยอดไปก่อนครับเดี๋ยวอาจจะเป็นในบล็อกรีวิวเนาะ กล้องเหมือน P9 ป่ะครับดีขึ้นอีกหน่อยนึงครับ ส่วนหนึ่งที่ดีขึ้นเยอะก็เป็นเรื่องของการที่เลนส์คู่มันสามารถทำ optical zoom ได้ในระยะหนึ่งถือว่าคุณภาพยังโอเคอยู่เป็น 2x แล้วก็เก็บแสงได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ contrast ภาพเนี่ยมันกว้างขึ้นด้วยอาจจะไม่ได้มองว่า contrast กว้างขึ้นหมายความว่าภาพสดขึ้นไม่ใช่แต่ว่าการไล่สีโทนสีของภาพจะดีขึ้นกว่าตัว P9 ครับ หน้าจอ Full HD 5.9 PPI 300 กว่ามันแย่ไหมครับคือ ถ้าปรับ viewing เป็นแบบ big แบบ large เนี่ยมันจะดูไม่ค่อยคมปรับมาเป็น medium หรือ small มันจะโอเคครับหน้าจอสู้ 2K ได้ไหมผมว่าปรับเป็น medium กับ small แล้วสู้ได้โอเคเลยนะตัวความจำ4 กิกครับเหลือใช้ประมาณ2 กว่าๆครับการแจ้งเตือน Facebook Live ไม่มีปัญหาครับแจ้งเตือนได้ตลอดแต่ว่า ถ้ามันเข้า Doze Mode แล้วก็ถ้าไม่ได้ต่อซิมหรือว่าไปเน้น Wi-Fi แล้วถ้าเกิดช่วงนั้น Wi-Fi มัน sleep หรือว่ามีการตั้งค่าอะไรไว้เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่แบบว่ามันจะโดนโดสยาวไปเหมือนกันนะถ้าเกิดว่า Wi-Fi active ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้านะฮะเคาะ2ทีเปิดได้ไหม ข้อที่เปิดอันนี้รู้สึกจะไม่มีนะแต่ว่าก็ แตะอันนี้ก็โอเคนะแตะด้านหลังนะ knuckle มันเป็นข้อนิ้วไง เดี๋ยวขอเช็คให้กูก่อนแล้วกันนะ เพราะปกติใช้แตะด้านหลังตลอดเลย ไม่มี double tap to wake ครับสีด้านหลังเครื่องอันนี้เป็น Mocha Brown นะครับ Mocha Brown มันก็จะ ถ้าเกิด ออกแดดมันจะสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแต่อันนี้มันเป็นไฟปนๆกันมันก็เลยจะแอบจะดูทองนิดนึงแต่จริงมันจะน้ำตาลแล้วเข้มกว่านี้นะฮะกันน้ำไหมครับอันนี้ไม่กันนะครับมาทำพวกออฟฟิศอีเมลเช็คงานแก้เอกสารเล็กๆน้อยๆนี่โอเคครับมีปัญหาเลย ลำโพง2ตัวครับรุ่นนี้มีลำโพง2ตัวระบบเสียงตัวนี้ก็จะเป็นAudio Plus ที่เขาจะมีการแยกช่องเสียงด้านบนนะครับเป็น treble เวลาเราฟังเนี่ยทั้งแนวตั้งและแนวนอนจะมีการ ปล่อยเสียงออกมา2ส่วนนะครับคือมันจะเป็นไม่ได้เป็นสเตอริโอที่แบบว่าแยก channel กันเลยแต่ว่าเป็นการแยกช่องเสียงที่จะขับตัวเบสกับขับตัว treble ออกมานะครับให้นึกถึงอารมณ์เหมือนพวกลำโพงตั้งอยู่ในบ้านนะที่แบบลำโพงแบบที่เป็นแบบ all in one นะ 3CA และเป็น 3G standby 2 SIM ใช่ครับ Hybrid Slot ถูกต้องครับตามนั้นเลย VoLTE และ VoWiFi ไหมอันนี้ยังไม่มีการเปิดกับเครือข่ายไหนนะครับคือผมมองว่าถ้าจะได้สุดก็จะเป็น VoLTE แต่ผมต้องคุยกับโอเปอเรเตอร์ก่อนว่าค่ายไหนจะเปิดแล้วก็ทำร่วมกันนะครับ Nano SIM พร้อม SD card ได้ไหม Hybrid Slot เอาจริงๆคือไม่ได้แต่ถ้าเกิดแปะสลับแบบที่เราเคยบอกก็อาจจะพอได้แต่ก็
ไม่แน่ ไม่แนะนำเท่าไหร่
อันตรายเหมือนกันเพราะกลัวมันจะแน่นเกินไปแล้วมันจะคาอยู่ข้างในอะนะแบตความจุเท่าไหร่ครับ 4,000 นิดๆหรือ 4,000 นี่แหละเดี๋ยวนะจำไม่ได้เพราะเมื่อวานนี้สเปค3ตัวมึนเลยแล้วก็ชาร์จแบตประมาณ ชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วถ้าเกิดใช้ที่ชาร์จของมันนะเพราะมันชาร์จเร็วมาก อ๋ออีกอันนึงคือลืมพูดไปตอนชาร์จแบตอะ Huawei Mate 9 เนี่ยเขามีการดีไซน์เรื่องของแผงกระจายความร้อนออกมา คือทั้งตัวเครื่องเนี่ยเวลาชาร์จบางยี่ห้อมันจะมีจุดที่แบบร้อนมากๆอยู่บางแบบประมาณขึ้นไปถึง 40-50 องศาก็มีนะครับแต่ว่า Mate 9 มันจะกระจายความร้อนทั้งตัวเนี่ย มันจะไม่เกิน 37-38 องศา คือทุกส่วนเลยเนี่ยมันจะไม่ร้อนเกินนี้นะครับเวลาชาร์จแบตMate 9 นะครับทั้งตัวธรรมดาตัว Pro แล้วก็ตัว Porsche ก็ 4,000 มิลลิแอมป์นะฮะภาครับสัญญาณดีไหมอันนี้ดีครับทดลองใช้งานมาแล้วถือว่าโอเคเลย ทำไฟแฉกตอนคืนได้ไหมไฟแฉกไม่ได้มันเป็นไฟกลมไปดิ Pro Mode โหมด Pro กล้องหน้าวายไหมกล้องหน้าก็วายแต่ไม่ได้วายถือว่าวายกว่าหลายๆรุ่นนะครับแต่ว่าก็ถ้าเทียบกับ S7 เทียบกับ S7 ดีกว่า ดูความวายของกล้องหน้าตรงนี้เลยแล้วกันนะสดๆร้อนๆจัดไปเลย เรามี Galaxy S7 อยู่ที่สั่นรัวๆเพราะว่าโนติเด้งที่ระยะสุดแขน ระยะสุดแขนเหมือนกัน เฮ้ยน่าจะความกว้างเท่ากันนะ angle เท่ากับ
อ่ะเอาลงกล้องล่างเลย
เฮ้ยอ๋อยัง S7 กว้างกว่า
เอาลงกล้องล่างเลยก็ได้
อ้าว S7 ยังกว้างกว่าหน่อยหนึ่งครับไม่กี่องศา
ก็พอควรอยู่นะ
ไม่เห็นใช่ใช่หน้าต่างประมาณเนี่ยจะเห็นท่อนแขนผมตรงเนี้ยใช่ไหม
อืม
ก็น่าจะมีประมาณ50องศาป่ะความกว้างนะของกล้องหน้านะ
ใช่
โหมด Pro เดี๋ยวกลับมาก่อนเขาลืมเขาจะดูโหมด Pro ตะกี้นี้เราลืมพูดโหมด Pro ไปหน่อยนึง วิธีการเข้าโหมด Pro ของ Mate 9 ก็เหมือนกับตอน P9 ครับก็ แบบนี้ ไถลงไถขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็มี Metering Mode นะครับเลือกปรับได้ว่าจะวัดแสง ตรงไหนตรง center หรือว่ากระจายกันหรือว่าจะเป็นแบบแค่ spot จุดเดียวอะไรเงี้ยก็เลือกปรับได้นะครับ ISO ก็ปรับไปเลย auto ไปจนถึงสุดที่ 3,200 นะครับ แล้วก็ Shutter Speed ในนี้ก็อาจจะตั้งได้ประมาณ 30 วินะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกโหมดNight Mode หรือว่าพวก Light Trail เนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยได้เป็นนาทีนะฮะ EV ก็บวกลบเป็นขีดๆไปเลยครับแล้วก็ข้อดีคือมันไปทีละ step ได้ครับเวลาไถแล้วความรู้สึกดีในโหมด Pro บางทีแบบว่ามันต้องแตะไปทีละอันอันนี้มันคือมันค่อยๆไถแล้วก็ค่อยๆปรับตามได้
ไว้ balance เป็นยังไง
นี่มา manual focus white balance โอเคนะ white balance โอเค
มันปรับได้ละเอียดปะ
อ๋อเดี๋ยวลองเปิดให้ดูเลยนี่ปั๊บ white balance ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน มี cloudy ใช่ไหมมี tungsten fluorescent แล้วก็มีค่านี้ แล้วก็คุณว่าน่าจะเพิ่มได้ เนี่ยก็เลือกปรับ Kelvin ตั้งแต่ 2,800 ไปจนถึง 7,000 ไม่เรียกว่าอะไรไม่ใช่ดิ 700,000 ป่ะ ไม่ใช่
7,000เคลวินอะ
7,000 เคลวินใช่ป่ะนี่แหละนะครับนี่ ก็เลือกปรับได้ ใช้ตัว manual ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นค่า default ที่เขาตั้งให้มาให้ก็มีพวก cloudy อะไรพวกนี้นี่นะประมาณนี้สำหรับตัวโหมด Pro อ่ะต่อกันคำถามเยอะมาก portrait หลังเบลอทำได้ไหมได้ครับเทียบกล้องพิกเซลตัวไหนเดียวกัน เทียบกล้องพิกเซลตัวไหนเดียวกัน พิกเซลก็โอเคนะ ผมว่าสูสีอ่ะ
แบบอะ
เดี๋ยวรอดู Battle of Flagship
เยียเออ
Battle of the Year ครับ Pixel อะไรนะ Mate 9 S7
S7 iPhone
iPhone 7 OnePlus 3T
เออเยอะมากอะทุกตัวทุกตัว
LG V20
ที่
Mi Note คือทุกยี่ห้อที่มี flagship อะราคาแพงๆอะจัดมาหลังปีใหม่ครับ จัดเต็มแน่นอน เทียบกับ DSLR โอ้ยเซนเซอร์มันเซนเซอร์มือถือเอานะประมาณนี้นะ แต่ว่าถ่ายแชร์คมบนโซเชียล Facebook Twitter Instagram โอเคอะ Line แจ้งเป็นตัวเลขหรือเปล่าเป็นครับ Line เป็น 2 ID ไม่ได้ครับ Night Slinger ปรับ High โอ้อันนี้ขอยกยอดไปรีวิวใหญ่แล้วกันนะ เดี๋ยวจดชื่อเกมด้วย Night Slinger โอเค มาพร้อม Nougat หรือเปล่า ใช่ครับ มาพร้อม Android Nougat 7.0 ครับ แล้วก็ EMUI 5.0 P9 Plus อยู่ในเรื่องกล้องคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนไหมครับ P9 Plus กับ Mate 9 ยังต่างกัน ดีขึ้นแต่ว่าก็ผมว่าถ้าเกิดใช้ P9 Plus อยู่แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยต้องเปลี่ยนเลย เพราะมันขับมาแค่อีกรุ่นเดียวเองไง คืออาจจะรอ P10 ก็ได้
อืม
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวช่วงกลางปีหน้าก็น่าจะมี P10 มาแล้ว Mate 9 กับ P10 ที่กำลังจะออกตัวไหน body สวย P10 ยังไม่เห็น body เลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะ
อืมภาพหลุด
เทียบกับ Moto C เป็นยังไงบ้างครับ Moto C มันได้เรื่องบางอ่ะ
เอาเรื่องเหมือน
แล้วก็ไล่ mod ใช่ไหม มัน
เรื่องกล้อง
เทียบยังไงอ่ะ
กล้องก็มันก็สวยแต่แล้วแต่โทน
กล้องคนละแบบกล้องคนละแบบ เทียบกับ XZ กับ
ถ้าให้เลือก
Huawei Mate 9 ตัวไหนดีกว่า โว้ นี่แหละมันเป็น Battle of Flagship จริงๆอ่ะ พวกกันสั่นของ XZ เนี่ยมันจะดีขึ้น แล้วค่อนข้างจะโดดเด่น คือแบบซัดกับ iPhone ได้สบายๆอ่ะ โหมดของ XZ มันจะเป็นโหมดกล้องแบบว่า เน้นพวกเอฟเฟกต์แปลกๆมากกว่า แต่นี่ก็จะเป็นโหมดกล้องที่เน้นเรื่องของการถ่ายภาพแบบ กึ่งกึ่ง โปรแล้วอะนะ ก็จะแยกกันหน่อยนึง แต่ว่าตัวเครื่องดีไซน์น้ำหนักเนี่ยจริงมันต่างกันเยอะนะ XZ ก็ตัวเล็กกว่า อันนี้ก็จะเน้นจอใหญ่หน่อยนึงนะครับ คือแบบ มันต้องพิจารณาหลายด้านอะนะ ใช้ Mate 8 อยู่มีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมไหม ถ้าในเรื่องของ Mate 8 เนี่ย พูดชัดเลยว่ากล้องดีขึ้น ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในการใช้งานก็ลื่นกว่าเดิม แล้วก็เรียกว่าแรงขึ้น CPU แรงขึ้น แล้วก็แต่ว่าเรื่องแบตเนี่ยเท่าที่ลองดูพอๆกัน ไม่ได้ประหยัดมากขึ้นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Mate 8 ก็แบตอึดอยู่แล้วด้วย GR5 2017 รีวิวเมื่อไหร่ อันนี้อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพราะช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าค่อยส่งเครื่องมาตอนไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะยังไง เพราะว่าตัว GR5 ก็น่าสนใจราคาดุเดือดเหมือนกัน Mate 9 Pro เทียบฟีเจอร์กับ P9 Plus ต่างกันอย่างไรบ้างครับ Mate 9 และ P9 Plus ต่างกันชัดหรือเปล่า อันนี้ก็อารมณ์เดียวกันระหว่างตัว Mate 9 กับ Mate 9 Pro คือมันปรับไปแค่ในเรื่องของดีไซน์แล้วก็แรมนะครับ ถ้าเกิดเอา Mate 9 Pro ไปเทียบกับ P9 Plus ด้วยสเปคที่ขายไทยเนี่ย Mate 9 Pro จะดีกว่าเรื่องของ CPU แรมเยอะกว่า แล้วก็หน่วยความจำ128 ที่มีความเร็วสูงกว่าตัว P9 Plus นะครับ แล้วกล้องที่เป็น Gen 2 ต่างกับ S71 มากหรือเปล่า โอ้ย เอาจริงมันก็ถ้าเกิดมันคนละยี่ห้อมันก็ต่างกันเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่า เอาจริงถ้าเกิดใช้ S71 อยู่มาเทียบกันผมว่า ทั่วๆไปอ่ะ พอกัน
กินกันไม่ขาด
มันกินกันไม่ลงไง มันจะเหลือแค่เรื่องของแบบว่า UI การใช้งานที่คุณชอบหรือไม่ชอบ ขนาดตัวเครื่อง วัสดุอะไรเงี้ยมากกว่านะ
อืม
P9 แล้วยังมีอนาคตอยู่หรือเปล่าครับ ถ้า GR5 2007 วางขาย P9 Lite มันก็จะมีข่าวว่าจะได้อัพไป Nougat ด้วยนะครับนี่ก็ คือด้วยชื่อชั้นของซีรีส์อาจจะเหนือกว่านิดเดียวแหละ แต่ว่าผมมองว่า GR5 2017 เนี่ย เท่าที่ไปลองดูพวกเซ็นเซอร์กล้องแล้วกล้องหน้าก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้ดีมาก เดี๋ยวต้องรอดูก่อนแหละว่ายังไง เอาจริงคือ P9 Lite ก็ไม่ได้จับด้วย
อืม
คงจะผมก็เลยไม่กล้าจะคอมเมนต์อะไรมากในส่วนของตัว P9 Lite นะฮะ เทียบกับ i7 โอ้นี่คนละ OS เลย ถ้าเทียบเรื่องแบตแบตอึดกว่า
ให้เลือกใช้
ถ้าให้เลือกใช้ผมบอกว่าผมอยู่ว่า Mate 9 ดีกว่า คือมันครบกว่าในหลาย ๆ อย่างนะครับ ราคาก็ 23,900 บาทนะครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพ่วงโปรโมชั่นกับโอเปอเรเตอร์ก็จะมีลด 6,000 7,000 บาท แล้วแต่ค่ายเลยไปลองจิ้มดูมีโปรโมชั่นกันทั้ง 3 ค่ายนะฮะ vivo V5 Oppo F1s เดี๋ยวนี้มันนอกเหนือหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเก็บเพราะว่าเดี๋ยวมี battle คู่นี้เลยนะครับ จัดให้ สำหรับการรีวิวไลฟ์รีวิว สดๆ ถามตอบกันทุกเรื่องวันนี้นะครับสำหรับของ Mate 9 ก็ จบเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้3ทุ่มบอลจบแล้วไม่รู้สกอร์เป็นเท่าไหร่ ใครเฮ้ย
40
4-0 เลยเหรอ โอ้โหไม่ ครึ่งแรกลูกเดียวเองอะ <laughs> นี่ครึ่งหลังนั่งไลฟ์ตลอดไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวกลับไปดูเทปที่บ้านสำหรับวันนี้droidsans Weekly Live Review Huawei Mate 9 ก็ขอจบเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในเครื่องหน้าจะเป็นอะไรอะ
น่า
เครื่องหน้าน่าจะเป็น
Galaxy A เหรอ
อาจจะเป็น Galaxy A 2017 ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะใกล้ๆปิดปีแล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรแล้ว
ใช่เพราะช่วงนี้มันใกล้จะปีใหม่แล้ว อาจจะมีนูเบียมา
เออมีดูเบีย
สัปดาห์หน้าอาจจะมีนูเบีย Z11 มานะครับ
เออดูเบีย
โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หลับฝันดี เย้